ควงใครมาใส่แว่นตาใสๆสาบานแล้วไงจะไม่รักใคร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านกำลังรับชมช่อง taladnatvintage นะครับคลิปนี้ก็พามาดู tuner กันบ้างนะครับก็ tuner ตัวนี้ เป็นที่นิยมนะครับเป็นที่นิยมรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เพราะว่าวัดจาก ผมขายไปหลายตัวมากๆเลยนะครับเป็น tuner รุ่นเดียวนะครับที่ขายได้เยอะที่สุดนะครับก็คือ หลายตัวนะครับในรุ่นนี้นะครับก็มากกว่า ยี่ห้ออื่นๆแล้วก็รุ่นอื่นๆนะครับก็ มันอาจจะมีข้อดีนะครับตัวนี้เพราะว่าผมเห็น ก็คือคนชอบกันนะครับก็ผมก็มาดูรายละเอียดมันนะครับสำหรับตัวนี้ ผลิต 1989 นะครับ ก็น้ำหนักก็2กิโลกรัมขนาดกระทัดรัดนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ ก็เป็น Marantz นะครับรุ่น st385 นะครับของอเมริกานะครับก็ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ จริงๆมันจะมี2หน้านะครับมีหน้าสีทองๆด้วยแล้วก็สีดำนะครับมี2สีมันคล้ายๆกันนะครับ ก็ ลูกเล่นของมันก็ ไม่มีอะไรเยอะเรียบง่ายนะครับดูง่ายนะครับ แล้วก็ เสียงนี่ เสียงไม่หนาไม่บางเกินไปนะครับเสียงพอดีพอดีนะครับเวลาต่อเข้าแอมขยายเนี่ย มันจะ ได้พอดีก็คือ บางรุ่นนะครับ tuner บางรุ่นเนี่ยมันจะต้องใช้ EQ ช่วยนะครับเพื่อให้มีเบสมากขึ้นนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ tuner บางรุ่นบางยี่ห้อนะครับ ของญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้นะครับเวลาเราต่อเข้าแอมนะครับถ้าเป็นแอมที่ เป็นแอม OCL นะครับ OCL ซึ่งเบสมันจะไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับเน้นเสียงกลางเสียงแหลมพอเอา tuner ญี่ปุ่นนะครับเข้าไปนี่ก็คือไปเลยนะครับก็คือเสียงปี๊ดไปเลยเสียงแหลมเสียงกลางไปเลยนะ เบสจะไม่มีเลยนะครับ ก็มันก็เลยฟังไม่เพราะนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมาชดเชยได้นะครับฉะนั้นอาจจะเป็นข้อดีข้อหนึ่งนะครับ สำหรับหน้าจอนะครับหน้าจอก็เนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นไฟนะครับไฟ ซึ่ง รุ่นแบบนี้ทนทานนะครับ ไฟแบบนี้ทนทานมากนะครับ สำหรับลูกเล่นมันก็จะมีสัญญาณนะครับเนี่ยไอ้3ขีดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยนะครับตรงเนี้ยมีไฟบอกระดับมีแค่3ระดับนะครับสัญญาณนะครับแล้วก็ไฟสเตอริโอนะครับตรงนี้นี่นะครับไฟสเตอริโอแล้วก็ กดเป็น manual นะครับ manual ก็เลื่อนไปทีละ step นะครับแล้วก็เป็น auto นะครับ สำหรับ memory ตัวนี้ได้8สถานีนะครับตั้งสถานีล่วงหน้านะครับ สำหรับตัวนี้ มันสามารถ Memory ได้ช่องนะครับเก็บ Memory ได้ไว้ได้ 1 เดือนนะครับ 1 เดือน อันนี้ในสเปคมันนะครับในกรณีที่เครื่องใหม่ๆนะครับ แต่ว่า ถ้าหลายๆปีนะครับ มันอาจจะลดลงบ้างนะครับ ก็คือการ จดจำ ช่องสถานีที่เรา Memory ไว้นะครับ ก็ มันก็สะดวกนะครับ เพราะว่าเวลาเราฟังนะครับ คนหนึ่งก็ฟังจริงๆ ก็ไม่น่าเกิน 5 สถานีนะครับ เป็นช่องที่ฟังประจำอยู่นะครับเราก็ Memory ไว้นะครับ มันก็สะดวกกว่าไอ้มือหมุนด้วยนะครับ เวลาเรา จะมาฟังนะครับ เราก็ Memory ไว้นะครับ อันนี้ผมก็ Memory ลอง Memory ไว้อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าผม Memory ไว้ได้หลายช่องเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ มันจะจำสถานีสุดท้ายนะครับ สมมติว่าเราฟังสถานี 87.5 ไว้ใช่ไหมครับ มัน ก็จะจำนะครับ จำช่องนี้ไว้ เวลาเราเปิดข้างหน้านะครับ มันก็จะขึ้นสถานีให้เลยนะครับ ก็ หน่วยความจำของมันก็มี 2 แบบนะครับ สำหรับรุ่นนี้ใช้ ภาครับนะครับ เป็น FET นะครับ FET ก็คือ มันลดสัญญาณรบกวนได้ดีมากเลยนะครับ ใช้ FET นะครับ เป็นภาครับนะครับ สำหรับ โหมดฟังก์ชันนะครับก็ ใช้งานง่ายดายนะครับ เรา Memory ช่องเราก็กดตัว Memory ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปกดตัวเลขเอานะครับ ว่าจะเอาสถานีไหนนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลือกนะครับ เป็น ปุ่มกดเลือก ว่าเป็น mono stereo นะครับ ตัวนี้ ส่วน ตัวนี้จะเป็น AM FM นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเลื่อนนะครับ ขึ้นบน ลงล่างนะครับ ความถี่ก็ตามนั้นสวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่า ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะครับของรุ่นนี้นะครับ ปรับไฟได้นะครับ ปรับไฟได้ทั่วโลกเลยนะครับ100 100 110 120 220 240มันซอยละเอียดมากเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นที่ต่อสายอากาศนะครับ สายอากาศท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมี 2 ระบบ tuner ที่ดีนะครับ ก็ อย่างน้อยต้องมี 300 โอห์มนะครับ มี 300 โอห์มด้วยนะครับ บางรุ่นมีแค่ 75 โอห์มนะครับ ก็ผมเคยแจ้งไว้หลายครั้งนะครับว่า <coughs> ระบบ 75 โอห์มนะครับ ความคมชัดนะครับ มันสู้ 300 โอห์มไม่ได้นะครับ 300 โอห์มเหมือน 2 แรงนะครับ สายอากาศ 2 แรงมาช่วยกันนะครับ ส่วน 75 โอห์มนะครับก็เหมือนสายอากาศเส้นเดียวนะครับก็แรงเดียว ก็เหมือนกับว่า300 โอห์มอ่ะ มันชัดกว่าเกือบ2เท่าเลยนะครับ ถ้าเทียบความชัดแล้วนะครับ ฉะนั้น300 โอห์มจะชัดกว่านะครับแต่ว่าอันนี้เขาทำไว้นะครับทำไว้2ระบบเลยนะครับก็เป็นข้อดีนะครับส่วนอันนี้ต่อสัญญาณ output นะครับอันนี้ก็คือ ด้านหลังมันนะครับ ครับมาดูภายในนะครับก็ตามสภาพนะครับสภาพก็เดิมๆนะครับยัง ไม่เคยซ่อมนะครับตัวนี้ก็เดิมๆเลย แต่เห็นว่ามันก็เก่าเก่าตามสภาพนะครับแต่มันก็ยังใช้งานได้ดีนะครับอันนี้ให้ดูภายในนะครับ เป็นแบบนี้นะครับของรุ่นนี้นะครับ ST385 Marantz นะครับ คราวนี้มาลองฟังกันเลยนะครับ Marantz นะครับ tuner นะครับเป็น digital tuner นะครับ ST385 นะครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยนะครับผมปิดเครื่องไว้ที่ 87.5 นะครับท่านผู้ชมครับก็คือ เราทดสอบ ว่ามันจำช่องครั้งล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะครับมันจะต้องขึ้น 87.5 นะครับลองดูนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับขึ้น 87.5 นะครับอันนี้คือสถานีล่าสุดนะครับที่ เปิดไว้นะครับก็คราวนี้ก็มาลองฟังนะครับลองเลื่อนให้ดูนะครับ
ยุติธรรมที่หลายคนบอกอ้าวทำไมศาลยังทำงานได้ถึงอายุ70เลยอันนี้มันก็เป็นเหตุผลเดียวกันใช่ไหมคะค่ะ
เหตุผลเดียวกันแหละครับ จริงๆแล้วการทำงานได้หรือไม่ได้ประเด็นคือ
นะครับ อันนี้ก็ทางกรมชลประทาน
ครบตามที่แพทย์สั่งด้วยนะครับ แล้วก็ทำควบคู่กันไปกับการบำรุง
ควรจะให้ทางเลือก ในเรื่องของการต่ออายุได้แค่ไหนเพียงใดเช่นเดียวกับ เราเคยทำโครงการใหญ่ๆนะครับของประเทศเนี่ยเช่น
ค่ะ
ที่เหรอ
ก็
ที่เดิมป่ะ
บ้านอยู่ที่
บ้านของแกเลย
ของแกเลยเขามีห้องส่งเองนะครับ
อ๋อ อืม
เนี่ยก็หัดทำที่
หัวใจเฮ็ดจั่งใดก็บ่เคยสมหวัง
ค่ะแล้วก็เวลาที่ทานไปแล้วเนี่ยจะไม่เกิดอาการผะอืดผะอมแล้วก็เลอมาเป็นกลิ่นคาวปลาแล้วก็ที่สำคัญคือมีงานวิจัย
บริเวณดังกล่าวเราประชาสัมพันธ์มาเป็นหลายวันแล้วเอาไว้ย้ำอีกที
18แล้วเด้
58ใกล้จะได้เงินเดือนแล้วตัวนี้
จ้า
เอาไปหลายแล้วเงินเดือนเขาจะมีใจดอก
เอกชนค่ะที่จะขับเคลื่อนการเข้าถึงบริการสุขภาพที่สอดคล้องกับสภาวะทางด้านเศรษฐกิจ โดยตั้งเป้าค่ะลดภาระ
ใช่ไหม ว่าเธอคนเดิมยังไม่ไปไหน คนที่ฉันรอ
คืนลอยกระทงงดงามยิ่งขึ้นสุดๆจริงๆฮะ
โอ้งามมากฮะสวยมากสวยจริงๆ
没有这件事，你太忘情，有了新人丢旧人。哎，这是你的多心。
สมัยใหม่ ที่ทำให้คนรุ่นใหม่ติด
ความเป็นอยู่ที่แท้จริงของราษฎร ซึ่งในขณะนั้นมีความยากจน มีอาชีพที่ไม่มั่นคง จึงมีพระราชประสงค์ที่จะจัดหา
แบบคำต่อคำอย่างเงี้ยแต่จริงๆถ้าคุณมอง
แก้วดอนเต้าที่วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดไม้ที่
ไปเลยคุณ ครับ นี่ ฉันเอาใจช่วยคุณเต็ม
ฝันเพลินว่าคงเดินถูกทางเขาเลิก
ชื่อ เอ๋ยดอกรักซ้อน
แต่เกลโหลดช้าและยิ่งเปลี่ยนภาษายิ่งช้าครับ
โห
บริษัทในเครือและผู้แทนจำหน่ายรถยนต์โตโยต้า
มิ่งขวัญพระพันปี
ของพระอาจารย์
ข้อมูลจากทางภาคเอกชน เพราะว่าทางฝั่ง รัฐบาลเองเนี่ยเขาก็ยังชัตดาวน์อยู่นะคะ ดังนั้นตัวเลขจากทาง
ฟะซะอะละฮาอันอัมริฮา ทันใดนั้นท่านอับดุลลอฮ์บินมุบารอกก็ได้มาถาม
จะไปโรงเรียน
เป่าแคนมาแอวถึงภาคเจ้าสิใจดำ
เสี่ยวีเนาะใช่ป่ะพี่
ใช่
โอเค
ผมไม่เป็นไรคุณแม่ผมดีกว่า
แม่ก็ซื้อเก็บเหมือนกันเก็บ
ครับแล้วก็ยังมีจากไหนเนี่ยพี่จีนะฮะมาสวัสดีพี่ท็อปแล้วก็ล็อกกี้ด้วยนะครับ
พี่จีไปแน่นะ
พระธรรมแปด
ปกครองใคร เพราะว่าทุกคนไม่
สองลมลงน่ารัก แล้วเอ็นอุ้มรู้ง่วงหนักเหมือนใจอุ้ม
นะครับ ได้มีโอกาส ทำงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องผ้าทอ
Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night.
ที่เราอยากให้รัฐเข้ามาช่วยดูแลเข้ามาแก้ตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
ความเป็นอยู่ค่ะความเป็นอยู่ขั้นพื้นฐานคือมัน
คำหนึ่งไว้ฉันรักเพียงเธอ สิ่งที่ฉัน
จะฉายในปีหน้าวันที่ 24 เมษายนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า
รณรงค์ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนค่อยๆปรับ
ครับท่านผู้ชมครับก็จะเห็นว่า ก็ สมคุณภาพนะครับ เพราะว่า ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้ก็ระดับโลกอยู่แล้วนะครับ Marantz นะครับ เป็นที่น่าเชื่อถือนะครับของเครื่องเสียงนะครับ ก็ สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ในบรรดา tuner นะครับ ก็ทั้งมือหมุนแล้วก็ดิจิตอลนะครับ ผมให้เท่ากันนะครับ หมายถึงว่าคุณภาพนะครับ ความรับความชัดอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าที่ท่านเจอมาแล้วก็คนส่วนใหญ่ไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันเสียนะครับ มันเสียมันเสื่อมนะครับ ซึ่งอาการที่ออกมาเนี่ย มันจะมากกว่าพวกมือหมุนนะครับ เวลามันเสียมันรวนนะครับ ฉะนั้น บางคนก็เลยผ่านไม่ชอบไปนะครับสำหรับท่านที่รับไม่ดีฟังไม่ดีฟังไม่ชัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ หมายความว่าเครื่องท่านเสียนะครับ ไม่ใช่ว่าเครื่องไม่ดีนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อในโลกนี้นะครับ ถ้ามันเสียมันก็ย่อมไม่ดีนะครับ ก็อยากให้ ทุกท่านนะครับก็ มาดู tuner ดิจิตอลมาลอง มาใช้บ้างนะครับ เพราะว่าอย่าไป อคติมัน เพราะว่าผม ก็เจอลูกค้ามาเยอะนะครับเขาจะรังเกียจนะครับรังเกียจไม่ชอบพวกดิจิตอลนะครับแต่จริงๆมันดีนะครับดี เสียงก็ดีนะครับ แล้วก็ ลูกเล่นมันนะครับคือใช้งาน ง่ายนะครับใช้งานง่ายแล้วก็เราไม่ต้องไปหมุนอะไรอยู่นะครับไอ้ที่ ผมหมุนเนี่ยนะครับก็คือหมุนให้ดูนะครับกดให้ดูแต่จริงๆเวลาท่านใช้นะครับท่านก็ฟังอยู่ไม่กี่ช่องหรอกครับก็ memory ไว้นะครับเปิดปุ๊บก็กดฟังเลยนะครับแล้วก็ไปทำอย่างอื่นทำธุระได้แล้วนะครับไม่ต้องมาดูมายุ่งอะไรมันแค่นั้นเองนะครับก็ เป็น ทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับ tuner ดิจิตอลนะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับช่อง taladnatvintage นะครับก็ขอจบการรีวิวนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ